พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองติดตามจับกุมตัวร้อยตำรวจเอกไอศูนย์ดาทองรองสารวัตรสืบสวนสภ.นาจอมเทียนหลังแก๊งผู้ต้องหาให้การซัดทอดว่าร้อยตำรวจเอกรายดังกล่าวสั่งการให้ขโมยเครื่องจักรใหญ่มูลค่าสิบล้านบาท ล่าสุดศาลได้ออกหมายจับขณะที่ตำรวจเองไล่ล่าติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้มาดำเนินคดีได้แล้วคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุลักทรัพย์บริเวณโรงงานเปปเปอร์มินต์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ถึงสี่รายพร้อมกับของกลางหลายรายการ โดยผู้ต้องหาให้การซัดทอดว่าผู้บงการใหญ่เป็นข้าราชการตำรวจสืบสวนทราบว่าคือร้อยตำรวจเอกไอศูนย์ดาทองเป็นรองสารวัตรสืบสวนสภ.นาจอมเทียนหลังถูกจับกุมถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยทำอันตรายกับสิ่งกีดกั้นคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์นั้นหรือว่ารับของโจรนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพลตำรวจเอกกิรัตน์สั่งการให้ต้นสังกัดสั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและให้ออกจากราชการไว้ก่อน